พี่บอสครับตอนนี้ถึงไหนกันแล้วครับ
ตอนนี้นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่กลับมาถึงที่ใหม่แล้วหนาวมากหนาวมาก หมด
แล้วพี่บอสมานั่งจ้วงยำๆอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ย
โอ้เมื่อคืนหมดไปสามโบก ไม่ได้ทำอะไรนะครับอ้วกแตกครับเมาครับ แต่แก้สั่งแก้สั่งแก้สั่งต้องหาของร้อนก่อนตอนเช้าตอนเช้ากำลังดีกำลังดีตอนนี้ เหมือนว่าตอนนี้นะครับ ใกล้จะสองโมงแล้วสิบห้าทีจะสองโมงแล้ว
อ๋อคุณนึกว่าดูอุณหภูมิ
อุณหภูมิจากสภาพการแล้วก็ประมาณสิบเจ็ดเนาะสิบสิบหกเอ้ยสิบสิบแปด
อืมประมาณนั้นแหละ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ
ไม่น่าเกินยี่สิบหรอก
เออตอนนี้อยู่ที่โรงแรมอะไรก็ไม่เขามาปล่อยเราไว้รอการเดินทางต่อไป
ก็เรา ปล่อยเราทิ้งก่อย
โดนปล่อยต่อมึงกับกูแหละ หนาวมากหนาวมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม